ทุกคนพบกับช่อง MeBi วันนี้ไปรีวิวเทปกัน Let's go สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราไปได้ของจากไดโซะมา ก็คือเทปตัวนี้เลย คือน้องแบบน่ารักมากแต่เราขอเช็ดก่อน แกดูหน้าตาน้องดิ เราไปได้จากไดโซะมานะคะทุกคน ก็ไปได้มาเช่นเดิม 60 บาท เราเจออุปกรณ์แพ็คค้าหลายอย่างเลย แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเอามาแพ็คดีไหม เพราะว่าเราต้องการคนกดติดตามถึงประมาณ 20 คน เดี๋ยวเราจะไปซื้อของไดโซะมาอีกนะคะ ฝากติดตามเราด้วยนะ เริ่มเลย เฮ้ยเฮ้ย หน้าตาดูโคตรดีเลย เจาะเลยแล้วกัน โอ้ my god เทปเดี๋ยวนะ ทุกคนเราแกะถูกหรือแกะผิดหรอ เฮ้ย แต่น้องน่ารักอะอ้าวทำไมมันไม่ขาดอะเอ้ยเราต้องกดด้วย เฮ้ย แต่น้องไม่ติดอะหรือว่ามันมีอะไร หรือว่าเป็นแค่กระดาษหรือว่าอะไรหรอ คืออะไรหรอ อะไรอ่ะ เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวนะเอ้ย อะไรครับเนี่ย อันนี้คือเทป ใช่ไหม ใช่ไหม ต้องแกะอันนี้ออกใช่ปะใช่ปะเคไม่รู้เหรอด้านล่างมันหนึบๆนิดหน่อยอ่ะ นี่เหรอ ใช่ไหม ตอบด่วน น้อง feel Post-it นะทุกคน อุ๊ย อุ๊ยถลอกเลย ใช้ระวังกันด้วยนะดิกๆ ถ้าเกิดไม่ระวังจะสภาพเป็นแบบนี้ฮ่า น้องไม่ได้ใช้ยากนะเนี่ย เอ้ย น่ารักอะ่ะ เราสามารถใส่เทปเพิ่มได้ปะ แบบใช้หมดอะ ได้ไหม น่าจะได้แหละ ใครงงกับเราบ้าง มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่อ่ะ ทำไมอ่ะ คืออะไรอ่ะ งง โอเค จบการรีวิวแล้วกัน งงอ่ะ โอเค ได้ละ โอเค น้องน่ารักดี แต่ตอนนี้โต๊ะไม่ดีเลย มาจัดโต๊ะกัน <laughs> เสร็จแล้วจ้ะ ได้อยู่นะ บ๊ายบาย